ธนาคารออมสิน เปิดกู้สินเชื่อรอบใหม่ ให้คนเคยกู้ กู้ได้อีก สองหมื่น บาท ก่อนจะไปรับฟังเนื้อหาสาระ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ธนาคารออมสิน ปรับหลักเกณฑ์กู้สินเชื่อเสริมพลังฐานราก ให้คนเคยกู้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กู้ได้อีกรอบ วงเงินไม่เกิน สองหมื่น บาท เริ่ม ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายวิทัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน เปิดเผยถึงสินเชื่อเสริมพลังฐานราก วงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท ให้กู้สูงสุด รายละ ห้าหมื่น บาท ซึ่งเปิดให้ลงทะเบียนผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน MyMo ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปรากฏว่ามีผู้สนใจยื่นกู้เป็นจำนวนมาก ผ่านไป สี่ วัน ธนาคารอนุมัติเงินกู้ไปแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ราย โดยขณะนี้ยังคงได้รับความสนใจอยู่อย่างต่อเนื่อง ล่าสุด ธนาคารออมสินได้ปรับหลักเกณฑ์การเข้าถึงสินเชื่อใหม่เป็นกรณีพิเศษ มีรายละเอียดดังนี้ คุณสมบัติ เป็นผู้มีรายได้ประจำ หรือพ่อค้า แม่ค้า ผู้ประกอบอาชีพอิสระ มีที่อยู่อาศัยแน่นอน สามารถติดต่อได้ ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ผู้ที่เคยยื่นกู้สินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถกู้เงินในครั้งนี้ได้อีก หลักการพิจารณาวงเงินให้กู้สูงสุดรายละ สองหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับเครดิตและประวัติการชำระต้องไม่มีประวัติหนี้เสีย การลงทะเบียน ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นต้นไป รู้กระแสข่าวสารดีๆแบบนี้ก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ